นี่นะผมไม่เจอนาน
โอ้ยตัวหัว
โอ้โห
ตัวนี้ท้ายอยู่ที่180
ตอนนี้ท้าย180
ใช่ครับ
โอ้โห
หน้า 175มีวัดเมื่อ
พี่ทำไมมันสูงยังอะ
อาทิตย์ที่แล้ว
โอ้ย
โอ้คนไม่สุด
เนี่ยปีหนึ่งทุ่ง
โอ้โหพี่ครับไปยืนตรงนู้นได้ไหมพี่
3 ปียังไง
2 ปี 3 เดือน
2 ปีกว่าเอง
2 ปี 3 เดือนครับ
พันธุกรรมก็
2 ปี 3 เดือน
อืม
พี่ท้ายท่วมหัวผมเยอะมากเลยอะ
กระโดด
พัง
ไม่ใช่ควายแล้วนะ คิงคองเอ้ย
นี่คือแม่เจ้าคิงคองใช่ไหมครับผม
ครับ
สายเบิ้มนะครับผมแม่ตัวนี้
แม่ไหม
แม่แพ้ไหม
อันนี้เป็นลูกสาว อันนี้เป็นน้องสาวเจ้าคิงคองที่เกิดจากแม่เดียวกัน
นี่เป็นน้องสาวเจ้าคิงคองโอ้โหผมเห็นแม่เขาในสื่อนี่มุมกล้องดำนะผมมุมกล้องนี่คือขนดำแต่มาเห็นตัวจริงนี่คือผิวสวยมากเลย
สีดอกเรา
ใช่ครับพี่ผิวสีดอกเรา ผมไปดูช่อง YouTube มาช่องนึงแบบตอนแรกนึกว่าขนดำแต่พอมาดูตัวจริงขนสวยมากนะผม แม่เขาลูกเจ้าคิงคองตัวแรกแล้วตัวนี้เป็นตัวที่สองใช่ไหมครับพี่ ตัวนี้เป็นลูกใครเหรอพี่ลูกเจ้าไหม
ลูกเจ้าไหม
ดูหน่อยลูก กี่เดือนแล้วพี่
6-7 เดือนนี่
ใหญ่จังเลย
จริง
คิงคองนี่ตอนเด็กเขาอย่างนี้ไหมครับพี่
อย่างนี้แหละครับ จริง
แม่เขาผิวดีมากครับผม ลำตัวดีครับผมสี่เหลี่ยม จุดเด่นเขาคือส่งลูกดีเลย
นะครับ หลายโลมั้ง ครับ อันนี้แกไม่ได้เปิดแต่ว่าถ่ายโชว์อยู่ครับถ้าเป็นช่อง แกจะถ่ายอยู่ในเฟซแก
ช่องของแกเองเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
สาวเจ้าคิงคอง
ผู้ดูแลหลายคนนะ ครับคนดูแล ก็จะจัด เป็น โซนใครโซนมันเลย แล้วก็ จ่ายหญ้าแปลวหญ้าก็
โอ้โห ถือว่าส่งลูกแบบสุดยอดอลังการนะผมตัวนี้ ไปแล้วลูก
ผมเจ็บ
นี่ครับผมตัวนี้เป็นแม่ชบาแก้วนะผมเป็นแม่ของเจ้า ไม้นินนีฟาร์มนะครับ พี่ครับแม่ชบาแก้วนี่กี่ปีแล้วนะพี่
เท่ากันนะ7 ปีกว่าเหมือนกัน7 ปี เพราะว่าเขาเป็นแม่สาว รุ่นเดียวกัน สาวกับพ่อหนุ่ม
นี่ครับผมให้ดูชัดๆเลย เป็นแม่ของเจ้าไม้ แม่เขาก็ตัวก็ประมาณสัก160นะผม160กว่าๆครับพี่เดี๋ยวเดินตามมาครับ160กว่าๆนะผม แม่เขา การส่งลูกก็ถือว่าดีมากๆเลยนะผม ตอนนี้เขานอนอยู่นะครับผมเดี๋ยว นี่ ตัวข้างๆก็น่าจะเป็นลูกเขานะครับ อายุประมาณ 7-8 ปีนะครับผมแม่ชบาแก้ว ใครยังไม่เคยเห็นก็นี่นะผมแม่ของเจ้าไม้ เนี่ยครับผมตอนนี้พี่เขาก็จะพาเราไปดูลูกชายลุงเพชร เดินอ้อมฟาร์มเลยเหนื่อยแล้ว ยังดูไม่ครบเลยนะครับผม ข้างหน้านี่ก็เป็นแม่พันธุ์ ตรงนี้ด้วย เนี่ยข้างหน้า แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะผมโอ้โหเยอะมากไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะผมทั้งหมด โอ้โหนู่นนะผมอยู่นู่น
ไม่แกมาเจอเขาแต่ส่วนมากก็จะ ม้าเขาก็จะต่อ แล้วก็ ก็จะมีสระน้ำปกติก็ อันนี้ต้องมาถมอีกนะเพราะน้ำ เลี้ยงม้าเนี่ยน้ำต้องลึกนะครับ เพราะม้ามันตัวสูง
มาก็ลงน้ำ
โอ้ม้าเล่นน้ำเหรอ เล่นน้ำหมดแล้ว ต้องฝึกมันว่ายน้ำ แล้วก็ขี่
เหนื่อยเลย
เอาแค่เราพอ
อ๋อเราต้องเดินรอบนี้ใช่ไหมพี่ เนี่ยนะผม เป็นคอกรอบเลย พวกตัวเมียในนี้คือแม่พันธุ์ในฟาร์มหรือว่าเขาฝากผสมครับพี่
ฝากก็มีครับมีไม่เยอะ
อืม
เราฝากเราก็จะแบ่งโซน
เคยนับไหมครับพี่ว่ามีทั้งหมดกี่ตัว
โอ้ไม่ครับ
เลยก็
นี่มันราวๆ
เรา
เราๆกี่ตัว
400
400
อยู่ในฟาร์มนี่ครับ
400
ผม30 โลคงคิดจิ๋วได้อย่างเงี้ย การเลี้ยงดูเป็นกันรีบๆเลยนะ
อันนี้จะเป็นพวก เพศผู้ อายุไม่เยอะ
อะไร มีตะปูไข่ลูกตัวไม้ก็เลยอย่างเงี้ย
แบบนี้ โน่นเขาโน่น
ครับ
อ้าว
ไม่ผิด
อีกคนนึงเดินไม่ไหวแล้ว
ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ
แต่นี่
ตัวนี้ลูกลุงเพชรเหรอพี่
ครับตัวนี้ลูกลุง
ดูหน้าดูเขาก็น่าจะ
จอนนี่เหรอ ชื่อจอนนี่นะผม
ลูกจงจะเหมือนในทำให้ดู
ตอนนี้ชั่วโมงนี้ต้องมี อย่างนี้ก็ต้องมีติด แต่เสต่อไม่แกไม่ยึด มีไม้แล้วคือว่ามันก็ภาษาเดียวกันไง ถึงว่าชั้นหลานแล้วก็ใหญ่เขาก็ไม่พอกัน
ชื่อจอนนี่เหรอพี่
ครับ
กี่ปีแล้วพี่ตัวนี้
ตัวนี้3 ปีจะ3 ปี
เสต่อไปเอามาจากไหนนะ
ตอนนี้ก็ลูกอยู่ที่นี่
อ๋อลูกเกิดที่นี่
ใช่ครับเกิดที่นี่ อันนี้ อย่าปิดไว้เดี๋ยวไม่ให้ใครเห็น แกก็ซ่อนๆหลบๆ
โหขาใหญ่สูงเท่าไหร่อะพี่
ตัวนี้ไม่สูงมาก ประมาณ160ได้
ลูกชายรุ่งเพชรแล้วแม่เขาสายไหนล่ะครับ
แม่เขานี่ไม่รู้ แต่ว่าเกิดที่นี่ครับตัวนี้
เป็นลูกข้อของที่ฟาร์มเลยใช่ไหมครับตัวนี้
ฟาร์ม
ผสมที่ฟาร์ม
โอ้ เจ้าจอนนี่นะครับผม คอตันดีนะพี่นะ
สมูทสมส่วน
โอ้โห คอตันยังไงลูก
เขาสวย
เขาเปิดนะผม จับหน่อย เชื่องด้วย
คอ
โอ้ใหญ่เลยพี่
คอใหญ่ แต่ถ้าบอกว่าลูกป๋าเงินก็ยังเชื่ออยู่เลยนะ ปูดเลย
อัตลักษณ์ก็มีนะผม ทั้งข้อขา มีครบเลยอัตลักษณ์ชัดด้วย3 ปีเหรอพี่
ครับประมาณ3 ปี
แต่เห็นภาพนะ
เพิ่งรู้นะครับว่ามีเสี่ยต่อมีลูกชายรุ่งเพชรเป็นพ่อพันธุ์อยู่ที่นี่ด้วย ชื่อเจ้าจอนนี่ ให้ดูท้ายหน่อยนะครับผม โอเคครับพี่ แม่ใส่เบิ้มไหมพี่
ใช่ไหม
เรื่องราคาผสมตัวผู้แต่ละตัวนี้ต้องคุยกับเสี่ยต่อใช่ไหมครับเนี่ย
ครับอย่างเดียวเลยครับ
แต่ก็คือมีเปิดผสมจริงตลอด
เปิดผสมจริง ครับคุยกับแกเลย
อืม
แกเป็นคนตัดสินใจ
อ๋อครับผม
<laughs> ครับ ราคา แบ่งปันก็ คุยกับแก
พวกลูกคงลูกควายก็เข้ามาดูได้ใช่ไหมครับผม
ใช่เขาก็เปิดตลอดครับ